สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่วง
โกดังหนังรีแอค
เอาใหม่
เอาพบกับช่วง
โกดังหนังรีแอ
โกดังหนังเรีย
ค
เย่
เย้
วันนี้มาในธีม
หวานมาก
หวานมาก
เพราะว่าวันนี้เราจะมา React Teaser Unofficial หรือว่าเป็นแบบ
อืม
Pilot ของซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบค่ะ
อืม
หรือว่า LovelyWriterTheSeries นะคะ
บางคนอาจจะเห็นไปแล้วเพราะว่าเราได้พาไปชมบรรยากาศการ
อืม
อืม
บวงสรวงวันนั้นแล้วซึ่งนักแสดงดีมาก
ใช่ที่เรามี จริง
บรรยากาศงานคือหวานไปหมด ที่เราได้ไปงานบวงสรวงเนี่ยคือเราก็ไปได้สัมภาษณ์ผู้กำกับนักแสดงต่างๆอะไรอย่างเงี้
อืม อืม
อืม
ยเขาบอกว่าเป็นซีรีส์วายที่
อืม
อ๋อ
อยู่ในช่วงวัยทำงานแล้ว
อืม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 
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในตัวนิยายเองอ่ะมันจะเป็นมีความแบบมีซีรีส์วายอยู่ในตัวนิยายหมายความว่า
อืม
ตัวนายเอกใช่ไหม
อืม
นายเอกอ่ะเหมือนจะเป็นคนเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อ๋อ
เป็นนักเขียน
มีมันเหมือนเป็นการตีแผ่นิยายวายในนิยายวายอ่ะ
อืม
ซีรีส์วาย
เอ้ยในซีรีส์วาย
ซีรีส์วาย
ซีรีส์วายสอนซีรีส์วายอีกทีหนึ่ง
ซีรีส์วาย เออยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
อ๋อดูหนึ่งได้ถึงสองเนี่ยเหรอ
เออ
มันก็เลยมีความแบบน่าสนใจในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็คือเรื่องเนี้ยที่ตัว teaser เนี่ยที่ออกมาคือ
อืม
อืม
เขาแบบเขาก็มีกิมมิคใช่ป่ะนับ10จะจูบเขาก็จะทำทุกอย่างแบบ
อ่า
10.10 9.10 อะไรอะไรต่างๆเนี่ยเงี้ยซึ่ง
อืม
teaser ตัวเนี้ยก็ปล่อยมาวันที่10เดือน9ก็เป็น 10.9 ก็จะมีความแบบมีกิมมิคของ
อืม อ๋อเป็นแบบนับสิบ
อืม
เรื่อง
อะไรเงี้ยมี
วันบวงสรวงวันบวงสรวงที่7ก็จะเป็นแบบนับ7 อะไร
อ่
อ๋
ประมาณนี้ก็จะแบบ
า
อมีความเล่นกับตัวเลข
ก็เดี๋ยวลองดูว่าแบบ teaser เขาจะออกมาแบบเป็นประมาณไหน
ประมาณไหน ค่ะ
งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยไหม
ไปดูกันเลยจ้า
ป่ะ
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจ
นิยายเด็กดื้อ
ฉันเคยทุกคนต้องผ่านนะทุกคนต้องผ่านมา
สาววายทั่วประเทศให้ฟินจิ้นไปกับคินและน้ำชา ในรักหมดใจในวิศวะ Like Engineer The
ชื่อเรื่องเป็นไง คะ
ต้องมี
มี
Series
ต้องมีวิศวะต้องมีหมออ่ะ
ความ
หนักหมดใจเลยอ่ะ
นิยายวายอ่ะ
เป็นช่อง10ด้วยเลิศ
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วจีนถ้าแก
อ๋อเขาเรียกกันเลขอีกแล้วเนาะ
อืม
ดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย มีแต่ได้กับได้
แล้ว
อืม
นิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผม
เฮ้ย
น่ารักเนาะ
ส่งให้พี่บัวอ่านเป็นไงบ้างครับ
อันนี้จริง
พี่ตัดสินใจแล้ว เราจะให้จีนเขียนนิยายวายให้พี่อีกหนึ่งเล่ม
อ๋อ
นะจีนนะ
feel นักเขียนกับบกเนาะ
คือเขาเขียนนิยายวายมาเหรอ
ตอนเนี้ยนิยายวายของจีนอะกำลังดังนะแล้วก็
ใช่ไหม อ๋อคือเขาเขียนนิยายวายอยู่
กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
อ๋อคือนางน่าจะเขียนแนวอื่นแต่เขาน่าจะแบบให้มาเขียนวายแล้วดันดังอะไรอย่าง
ช่วยกันละกันนะนี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เงี้ย
เธอฝน
เลิศ
Therefore
โอเค
เฮ้ยอาน่ารักอ่ะ
yeah
อืม
เอ้ยจีน พี่ขอฉาก NC แซ่บๆเลยนะ
อ๋อจีน
เอ้ยขอด้วยค่ะ น่ารัก
อันนี้คือ feel แบบ
หาข้อมูลมะ
มาศึกษาป่ะ
หาข้อมูล
feel นางไม่ถนัดอะเนาะ ดีครับเท้า
ดีครับ
ดีทุก
คนต่อไป
อุ๊ย ฉันชอบอ่ะมีแต่คำว่าดี
หมายเลข 18เข้ามาเลยจ้า
อืม
โอ้
โหเปิดตัวอย่างพระเอกเกาหลี
โอ้โห
อันนี้มีควันอะไรฉันงง เยี่ยหล่อทำไมหล่อขนาดนั้นน่ะ
โหหล่อมาก
โอ้
เฮ้ย
หล่อสัตว์จริง
ตัวแทนเรา
อายุ 20 ปี เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปี 2มาแคสบทคิมครับ พี่หน่อยครับ ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
สนใจน้องหน่อยได้ไหม
มึงจะไปไหน
อุ้ย
สุดยอด
มีคนไม่ได้รับเชิญอะทุกคน
อุ้ยรอยยิ้มไว้กับมึงอ่ะ
เป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงน่ะ เป็นของกู
น้ำตาจะไหล
เลิกแล้ว
เดี๋ยวนะครับผมว่า
ฟินมาก
บราโว
ปังปุริเย่
โอ้ย
มึงจำ
มาทำเป็นซีรี
ที่ไปแคสซีรีส์วันนั้นได้ปะวะ
ส์
เออทำไมวะ สวัสดีครับคุณจีน
เฮ้ย
ทำไมวะ
คอนโดมึงอะมีสามห้องนอนใช่ไหม
เขาเรียก คุณด้วย
ไม่ แฟนจะพูดไม่จบเลย แค่มึงคิดอ่ะ กูก็ได้ยินหมดละ
คอนโดฉันมีสี่ห้องนอน
ยังไงอ่ะ
ฉันห้องฉันว่าง
อยู่นี่
เขียนนะเนาะ
เกี่ยวเหรอ
เลิศอยู่นะ
ขนมปังตอนเช้า
ห้องฉันก็รก
ยางคุณครูเลยนะ
ไม่ได้เขียนเลย
อุ้ยน่ารัก
ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทจะถามกูอะผมจะขอให้คุณจีนอ่ะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อย
ทำไมใกล้
ซ้อมเนี่ยนะ
ทำไมใกล้ตลอดเวลาเลยวะ
โอ้โห
ซ้อมบทไงครับ ตอนนี้มันบทจูบนะ ไม่ได้หรอครับ
ทำได้
งั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
ต้องก็
เออ จะจูบก็รีบๆจูบ
โอ้ยเฮ้ย
ในบทของจีนต้องตกใจ
ชอบเว้ย
แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
เฮ้ย มึง
อันนี้คืออะไร
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือนักแสดง
เฮ้ยตัดดีเนาะเมื่อกี้
อ๋อเขาเป็น
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
นับสิบเขินเราเหรอ
เฮ้ย
ออกอาการ
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอ ทั้งๆที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบร้ายเหมือนกันนะเนี่ยพี่จีนอ่ะ
ยังไงแล้วนะ
เอ๋ยเอา
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยครับ เมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดัง ที่กำลัง
ฉันชอบอ่ะ
นี้กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องแอบมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
จิ้นนอกจออย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะ แบบจริงจังอะ พี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ ผมขอนะพี่
ฉันเข้าใจแล้ว
ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้ แล้ว สรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงไหม
น่ารักนอกจอเป็นไปไม่ได้
มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู
โอ้ดราม่าอีกแล้ว
ไม่
สรุปมึงจะไปไหม ได้ ถ้ามึงไม่ไป กูไปเอง
โอ้ยอย่าไป จากผู้กำกับ TharnType The Series นะคะซีซั่น1
คุณภาพอยู่แล้ว
ร้องไห้เลยอ่ะร้องไห้ร้องไห้จริงๆเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เหี้ย จองนะฉากเนี้ยฉันนะ
ขนลุกอ่ะ
อุ้ยลองดีเนาะ
อุ้ย
อุ้ยนี่คือ teaser เนี่ย
คิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอด ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้ นี่มันสนุกมากที่มาหลอกกูอะ
ทำไมร้องไห้แล้วยังหล่อขนาดนี้นะงง
อันนี้จริง หูหน้าเนื้อแดง
หูแดงด้วย
นี่คือเขาเสียใจเพราะว่านั่นหรอ
คือมันรักมันไม่ได้
รู้สึกไปแล้วเหรอ
ใช่คือเขารู้สึกไปแล้วแต่แบบ ต้านทานกระแสไม่ได้ อุ้ยเหมือนแบบต้องหลบนิดนึงอ่ะ ยายเอ๋ย
ว่าจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนนั้นเลยเหรอประเด็น
โอ้
กินค่ะ
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง
คุณผู้ปกครองฉันขับรถเป็นฉันขับรถเป็น
อุ้ย
แต่มาเลยผมชอบคุณจีน
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว
น่ารักอ่ะ
ถ้างั้น
เชี่ยมุมดีมาก ภาพดี
แสงโคตรสวยอะตรงเนี้ย
จูบกับหมาด้วยกันนะครับ
โอ้ยอยากเป็นหมา
แล้วถ้าคุณจีนเชื่อ
อุ้ยสวยมากสวยมาก
ค่อยบอกชอบผมก็ได้
โอ้ย
นับสิบจะจูบ Lovely Writer Coming soon
เอาปีหน้าเหรอ
2021
2021
เราไม่ไหวแล้วค่ะ
ความรู้สึกแรกคือ
โอ้จะเป็นอยากเป็นหมา
น่ารักนะ
ใช่เรารู้สึกว่า
มันยังไงดีล่ะ
สวยด้วย
เออคือ mood and tone ของภาพอ่ะเออ
อันนี้มันคืออะไรนะที่เธอบอกมันคืออะไรนะ
อันไหนอันไหน
unofficial หรืออะไรสักอย่าง
มันคือ pilot
เป็น unofficial ที่เป็นเหมือนแบบ feel pilot ยังไม่ใช่ teaser จริงๆ
เคยดูแบบเนี้ยอยู่แต่แบบคุณภาพแบบคนเนี้ยคือคุณภาพดีมากเลยนะทั้งแสงและการจัดฉากอะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นการแค่เล่าเรื่องแบบนิดเดียวก็พอ
เออเออเออ
เออแต่ดีมากเลยอ่ะ
แต่ฉันว่าทีมงานเขาตั้งใจทำอ่ะในมุมของแบบคุณตีที่เป็นผู้กำกับด้วยเนาะจาก TharnType ซีซั่นหนึ่งอ่ะ
เอาจริงนะถ้าพูดถึงตีอะคือจาก TharnType อะคือเราชอบอยู่แล้วคือเราอะเคยบอกแต่เราไม่เคย
อืม
react ไอตัว TharnType เนาะแต่เราอะดูพอเราอะพูดกันอยู่ว่าแบบคือภาพและมุมกล้องแล้วการตัดซีนต่างๆมันดีมากใน
ดูกันแบบ ดี
TharnType อะที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆอะไร
ใช่
ความ real ของการแบบจูบข้อเท้าในตำนานอะเนาะ
เงี้ย
เออ
มันยังแบบ
เออคือรู้สึกโอเคมากกับภาพและแสงมุมกล้องต่างๆอะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ยมันให้ feel แบบเกาหลีหน่อยๆเนาะ
เออ
คือในความรู้สึก
การเปิดตัว
เปิดตัวมาเหมือนเกาหลีมากแล้วมีควันมาจากไหนไม่รู้ในห้องอ่ะในห้องมีควันอ่ะ
การอะไร
เธอ
มันคือออร่า
ไม่ make sense แต่โอเค
เฮ้ยแต่ teaser มันก็ทำให้เรารู้ว่าแบบเหมือนวงการซีรีส์มันก็จะมีแบบโซเชียลเล่นงานมีการแบบกระแสคู่จิ้นเอยอะไรเอยมันก็ น่าดูนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบวายในวายอ่ะเหมือนทำให้เราดูว่าเบื้องหลังซีรีส์วายที่จะออกมาเป็นเรื่องหนึ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงนึกออกปะคือเราอะดูเราดูแต่แบบที่มันออกมาเสร็จแล้วอ่ะเราไม่เคยรู้เลยว่าข้างหลังที่ก่อนที่เขาจะถ่ายความรู้สึกของนักแสดงที่เป็นชายกับชายที่มาเล่นคู่กันอะไรเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะตีแผ่ทุก step ของการทำซีรีส์วายอ่ะ
คือมันน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งอะตรงที่ว่าตัวบทอะมันกลายเป็นว่าแบบเป็นวัยทำงานขึ้นมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่นับสิบเรียกว่าแบบคุณจีนอะเป็น feel เหมือนแบบเพราะว่าคุณจีนอะ
เขาเป็น
อายุเยอะกว่า
เป็นคนเขียนบทด้วย
ใช่ก็ให้เกียรติในมุมที่เป็นแบบคนเขียนบทอย่างที่พี่ตาลบอก
ซึ่งกว่าเราจะได้ดูกันนะคะ ประมาณสักปีหน้า
แต่ว่าที่แน่ๆคือยังไงเขาก็น่าจะ on air ที่ช่อง3ก็คืออันเนี้ยน่าจะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ได้ on air ในช่อง3เนาะ เหมือนตอนนี้ช่อง3ก็พยายามแบบ
ฉันชอบนะ
เปิดตลาด
เปิดตลาดในส่วนของวายอะไรเงี้ยที่มีแบบหลายๆเรื่องเข้ามา
แล้วเอาจริงนะที่กระแสมันออกไปเยอะๆอะแบบ ในช่องก็ช่วยโปรโมทหรืออะไรอ่ะรู้สึกว่ามันดีมากเลยอ่ะคือมันเหมือนแบบทุกคนเปิดรับ
เรื่องพวกนี้มากขึ้นเป็นเรื่องที่ทุกคนน่ะเริ่มให้ความสำคัญแล้วเพราะมันคือความรักที่แบบก็ไม่ได้จำกัดนิยามไม่จำกัดเพศ
ใช่คือ มันไม่เฉพาะกลุ่มแค่ว่าแบบถ้าเกิดอยากดูนี่ไว้ต้องไปช่องนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบกระจายไปถึงช่อง3แบบกลุ่มที่ mass ขึ้นฉันว่าแบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะแล้วแบบซีรีส์เขาเป็นวัยทำงานด้วยไม่ใช่แบบนักศึกษาอะไรเงี้ย
ใช่
น่าจะแบบ match กันได้ดีอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราน่าจะแบบถ้า on แล้วเราน่าจะแบบ react กันยาวๆ
แน่นอน บอกเลยว่าแน่นอนว่าฉันชอบมากเลยอ่ะ
ภาพในหัวฉันไม่ใช่แค่ react แล้วฉันคือฉันจะไปงานแฟน
เราเคมีเขาเป็นไงบ้างเธอว่าเคมีเขาเป็นยังไงบ้างระหว่างแบบ
ชอบ
ก้าวอัพ เป็นยังไง
ฉันชอบเอาจริงคือตอนแรกอ่ะตอนแรกเลยนะก่อนที่จะได้ไปบวงสรวงคือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเคมีเขาจะเข้ากันแต่คือซึ่งมันดีเราอะโดนตกเลยอะ
ฉันไม่คิดว่าอัพจะน่ารักขนาดนี้
คือเราโดนตกเลยอ่ะคือสายตาน้องที่มองเวลาสัมภาษณ์เราสัมภาษณ์เนี่ยแล้วเขามองตาเราตลอดเลยอ่ะกูไม่ไหว กูต้องอยู่อย่างเงี้ยกูทำไงวะ กูไม่อยากจะกูเสีย
รบกวนมองกล้องไม่ต้องมองพี่
จะบอกน้องว่าน้องมองกล้องได้ไหมก็ไม่ได้อีกก็น้องมองตาเราแล้วเราก็แบบ
เราคุยกับเราอยู่ไง
เราก็แบบรู้สึกว่าเคมีเขาดีมากๆพอเรามาได้มาดูตัว teaser อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกอินเข้าไปอีกถ้าแบบมีคลิปหรือว่าแบบมีไป special อะไรระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพมาให้ดูกันด้วยนะคะแต่ก็อยากให้เพื่อนๆรอติดตามกันตัวนับสิบจะจูบนี้นะคะซีรีส์ที่ on air ทางช่อง3
ค่ะ
ค่ะ
ต้นปีหน้านะคะ
จ้ะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางของเราด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ